ตามเสาเนี่ยก็คือเขาจะเป็นร่มอะครับ
ใช่ครับ
จะเป็นระบบ auto
ใช่ครับ
ที่แบบหุบได้เปิดได้อย่างนี้ใช่ไหม
เปิดได้ ใช่ครับเขาจะปิดประมาณ5 โมงเย็นหรือว่าช่วงมักริบ
ครับ
ช่วงที่มันมีแดดประมาณนี้แล้วลมเนี่ยเขาจะปล่อยไอ้น้ำมันจะสวยกว่านี้ครับ
ครับ ไอ้น้ำ เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมาแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าอยากจะกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะเป็นพื้นที่ที่มีการอิบาดะห์
ตลอดเวลาเลยครับ
โอมาชาอัลลอฮ์
มัสยิดจริงๆอ่ะคือแค่สี่เหลี่ยมข้างบน ใช่ครับที่เหลือเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนขยายหมดเลย
โซนสีม่วงที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่สำหรับนมาซของผู้หญิงนะเมื่อกี้เห็นคอลิสบอกว่า
ครับ
โดมเนี่ยจริงๆมีทั้งสีเขียวและสีขาว
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดูกันถ้าเกิดใครที่นึกถึงมัสยิดนบีโดมสีเขียวเนี่ยจะเป็นไอคอนที่แบบทุกคนจดจำนะโดมพื้นที่สีเขียวบ้านท่านนบี
พื้นที่บ้านของท่านนบี
ส่วนสีขาวก็คือจะเป็น
พื้นที่เราดอครับซึ่งมีความประเสริฐท่านนบีบอกว่าพื้นที่ระหว่างบ้านของฉันกับมิมบัตของฉันเนี่ย
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์หรือที่เรียกว่าเราดอตุนมินริยาดินจันนะคือเป็นพื้นที่หนึ่งของสวงสวรรค์ซึ่งการละหมาดในนั้นหรือว่าการขอดุอาในนั้นมีความประเสริฐผู้คนเลยจะ
นี่นะครับ อยากที่จะเข้าไปพื้นที่ตรงนั้น
อยากจะเข้าไปใช่ครับไปพื้นที่ตรงนั้นไปละหมาดแล้วก็ไปขอดุอา
ต้นที่เราเห็นอยู่รอบๆมัสยิดนบวีที่เดินกันมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นนะ
250ครับ
250 ต้นและรายละเอียดแต่ละต้นก็คือ detail เยอะมาก แกะลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีไฟประดับประดารอบเสาอีกนะ